สวัสดีค่ะ ฉันมีเรื่องเล่าหลักคุณธรรมที่ได้พบด้วยตัวเองมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ณ วันหยุดวันเสาร์ฉันได้ช่วยแม่ทำงานบ้านและแม่ก็ได้ใช้ให้ฉันไปซื้อของ
ลูก ลูกอิด ไปซื้อมาม่าให้แม่หน่อย
ไม่ว่างแม่เล่นเกมอยู่ ใช้น้องเลย
วันๆเล่นแต่เกมใช้อะไรก็ไม่ได้เลย ลูกดาวไปซื้อมาม่าให้แม่หน่อย
ได้ค่ะแม่ เลพาไปซื้อของหน่อยสิ ได้เลย ไปกัน
พอขานรับแล้วฉันก็เดินออกไปซื้อของให้แม่
นี่จ้ะ
ค่ะแม่ ป้าคะซื้อมาม่าหน่อยค่ะ
ตอนนั้นฉันไม่ทันได้ดูเงินที่แม่ค้าทอนให้
อ้าวทำไมป้าเขาทอนเงินผิดนะ
ฉันก็เลยเดินออกจากร้าน หลังจากนั้นพอเดินออกมาได้ครึ่งทางฉันก็ได้นับเงินและพบว่าแม่ค้านั้นทอนเงินผิด
รออยู่ตรงนี้นะ
ทอนมาเกินห้าสิบบาท ฉันก็เลยหันกลับไปคืนเงินให้แม่ค้า
ป้าคะป้าทอนเงินผิดค่ะ
เอ้า ไม่เห็นกัน ฉันเลยรู้ว่าความซื่อสัตย์ของตัวเองนั้นสอนให้เราเป็นคนดี และได้ฝึกนิสัยของตัวเองให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ด้วยเช่นกัน